เกิร์ลกรุ๊ปเคป๊อปที่น่าเสียดายที่สุด น่าสงสารที่สุด และน่าเสียใจที่สุด วงเกิร์ลกรุ๊ปที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้ ทำไมสุดท้ายถึงถูก SM ทำให้เป็นแบบนี้ ทำไมถึงถูกทิ้งขว้างไปได้ขนาดนี้ มีแฟนๆ หลายคนวิเคราะห์ว่า จริงๆ แล้วมันเกี่ยวข้องกับตอนที่เจสสิก้าจองถูกให้ออกจากวง และสมาชิกชาวจีน 3 คนของ EXO ต้องการยกเลิกสัญญา ส่งผลให้หุ้นของ SM ตกฮวบ จึงต้องทิ้งวง F(x) ไปก่อน ก่อนที่จะเริ่มเล่าเรื่องทั้งหมด อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ที่นี่คือบันทึกพิศวง วันนี้เราจะมาแบ่งปันเรื่องราวของเกิร์ลกรุ๊ปที่น่าเสียดายที่สุด น่าสงสารที่สุด และน่าเสียใจที่สุดในประวัติศาสตร์เคป๊อปซึ่งนั่นก็คือวง F(x) F(x) เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่เปิดตัวโดย SM เมื่อวันที่ 5 กันยายน ปี 2009 มีสมาชิกทั้งหมด 5 คน ได้แก่ วิกตอเรีย แอมเบอร์ คริสตัล ลูน่า และซอลลี่ ซิงเกิลเปิดตัวของพวกเธอคือลาชตา ตอนที่พวกเธอเปิดตัวนั้นก็เป็นที่พูดถึงอย่างมาก เพราะคริสตัลเป็นน้องสาวของเจสสิก้าที่อยู่ในวง Girls' Generation ซึ่งโด่งดังมากในตอนนั้น จึงทำให้คริสตัลได้รับความสนใจเป็นพิเศษตั้งแต่เริ่มแรก นอกจากนี้ วิกตอเรียซึ่งเป็นสมาชิกสัญชาติจีน กลับได้รับตำแหน่งหัวหน้าวง ซึ่งเป็นสิ่งที่คนทั่วไปมองว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากที่สุด อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนจดจำได้ คือรูปลักษณ์ของแอมเบอร์ที่มีลุคทอมบอย ซึ่งหาได้ยากในวงเกิร์ลกรุ๊ปในเดือนพฤศจิกายนปีเดียวกันนั้น SM ได้เปิดตัวซิงเกิลใหม่ของพวกเธอ ชื่อว่าชู โดยอาศัยความนิยมที่กำลังมาแรงของพวกเธอ แต่เนื่องจากในช่วงเวลานั้นเกิดการระบาดของโรค H1N1 ไวรัส RNA ทำให้แอมเบอร์ ซอลลี่ และคริสตัลป่วยจนส่งผลให้การโปรโมตต้องยุติลงก่อนกำหนด ทำให้ความนิยมของพวกเธอไม่ได้พุ่งขึ้นมากนัก ต่อมาในปี 2010 วิกตอเรียหัวหน้าวง เริ่มเข้าร่วมรายการวาไรตี้ เช่น Star King และรายการเราแต่งงานกัน ที่ได้รับความนิยมมากในขณะนั้น โดยได้แสดงเป็นคู่รักกับนิชคุณ สมาชิกวง 2PM ซึ่งถูกเรียกว่าคู่คุณทอเรีย และกลายเป็นประเด็นพูดถึงอย่างมากในตอนนั้น หลังจากนั้น พวกเธอได้ปล่อยมินิอัลบั้มแรก New ABO ที่มีเพลงและท่าเต้นที่ติดหูและน่าจดจำ ไม่ว่าจะเป็นฉากโชว์หน้าท้อง หรือเสียงสูงของลูน่า สิ่งนี้ทำให้ความนิยมของพวกเธอพุ่งขึ้นอีกครั้ง
Mystery 몰라 몰라 아직 나는 몰라.
ในปี 2011 เพลง Pinocchio Danger ก็กวาดอันดับหนึ่งในหลายชาร์ตเพลง จากนั้นพวกเธอก็ปล่อยอัลบั้ม Repackage Hot Summer ที่เพลงต้นฉบับมาจากวงดนตรีเยอรมัน สิ่งที่น่าสนใจคือ เพลงนี้เดิมทีถูกเตรียมไว้สำหรับ Girls' Generation แต่กลับกลายมาเป็นเพลงฮิตของ F(x) แทน หลังจากนั้นคริสตัลก็ได้แสดงในซีรีส์เรื่อง High Kick ชุลมุนครอบครัวอลเวง โดยรับบทเป็นน้องสาวของอีจงซอก ซึ่งทำให้คริสตัลได้รับความสนใจมากขึ้น และความนิยมของ F(x) ก็พุ่งสูงขึ้นอีกระดับหนึ่ง แต่สิ่งที่ทำให้พวกเธอขึ้นสู่จุดสูงสุดจริงๆ คือเพลง Electric Shock ในปี 2012 MV เพลงนี้มีผู้ชมเกิน 10 ล้านครั้งภายใน 6 วันแรก และปัจจุบันมียอดวิวเกิน 100 ล้านวิวแล้ว เป็นอันดับหนึ่งของ MV Girl Group ใน YouTube ของปีนั้น และพอดีว่าในปีนั้นซอลลี่ก็ได้แสดงในละครเกาหลีเรื่อง ปิงรักสลับขั้ว ประกบคู่กับเชมินโฮวงชายนี่ แฟนๆ คิดว่าบริษัทจะใช้ความนิยมนี้เพื่อปล่อยอัลบั้มใหม่ของ F(x) ในทันที แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดคือ พวกเธอกลับเงียบหายไปเกือบปี ในเดือนกรกฎาคมปี 2013 F(x) กลับมาพร้อมกับอัลบั้มเต็ม Pink Tape และเพลงโปรโมท Rum Pum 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 ซึ่งเมื่อเปิดตัวเพลงก็ได้ขึ้นอันดับหนึ่งในชาร์ตทันที และยังได้รับรางวัลมากมายในงานประกาศรางวัลต่างๆ ซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่ดีมากๆ วันที่ 7 กรกฎาคม ปี 2014 พวกเธอได้เปิดตัวอัลบั้มเต็มที่ 3 Red Light แต่เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม ในช่วงโปรโมท Red Light ทาง SM Entertainment ประกาศว่าซอลลี่จะยุติกิจกรรมชั่วคราวเนื่องจากปัญหาสุขภาพ สิ่งที่น่าแปลกใจคือ SM ได้ลบตารางการโปรโมททั้งหมดของพวกเธอจากเว็บไซต์ทันที ส่งผลให้การโปรโมท Red Light ต้องสิ้นสุดลงก่อนกำหนด สุดท้ายเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม ปี 2015 SM Entertainment ได้ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการ ว่าพวกเขาเคารพในความต้องการของซอลลี่ ที่ต้องการมุ่งไปที่การแสดงเดี่ยว และยินยอมให้เธอออกจาก F(x) ทำให้ F(x) จะดำเนินกิจกรรมต่อไป ในฐานะวงที่มีสมาชิก 4 คน หลังจากหายไปเกือบ 1 ปี 3 เดือน ในปี 2016 F(x) กลับมาพร้อมกับอัลบั้มเต็มที่ชื่อว่า Four Walls ซึ่งผลงานยังคงยอดเยี่ยมเหมือนเคย และพวกเธอได้รับรางวัลอันดับหนึ่งในหลายเวทีเพลง ตอนนั้น Four Walls มีวิธีการโปรโมทที่แปลกใหม่มาก พวกเธอจัดนิทรรศการ โดยใช้การฉายภาพเพื่อแสดงภาพแนวคิดของสมาชิกแต่ละคน ซึ่งถือว่าเป็นวิธีการที่ล้ำสมัยมากในตอนนั้น ตั้งแต่เปิดตัวจนถึงตอนนี้ ผลงานของ F(x) ถือว่าดีมาโดยตลอด อัลบั้มเต็มที่ 2 ของพวกเธอที่ชื่อ Pink Tape ได้รับเลือกเป็นอัลบั้มที่ดีที่สุดอันดับที่ 22 ของปี 2013 โดย Fuse TV ช่องดนตรีของสหรัฐ ซึ่ง F(x) เป็นศิลปินเดียวจากเอเชียที่ติดอันดับนี้ เพลงโปรโมท Rum Pum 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 ยังได้รับเลือกเป็นอันดับที่ 3 ใน 20 เพลง K-POP ที่ดีที่สุดของปี 2013 โดยนิตยสารดนตรีบิลบอร์ดของสหรัฐ ทำให้พวกเธอเป็นที่รู้จักมากขึ้นในระดับสากล นอกจากนี้ในปี 2015 พวกเธอได้เข้าร่วมงานคอนเสิร์ต Korean Wave Festival ที่ลอนดอน ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากจากแฟนๆ ต่างชาติที่มารวมตัวกันอย่างคับคั่ง ต่อมาในปี 2016 ซึ่งเป็นปีที่ 7 ของการเปิดตัว พวกเธอได้จัดคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรก โดยบัตรคอนเสิร์ตได้ขายหมดภายในเวลาไม่กี่วินาที จากเดิมที่มีเพียง 2 รอบ แต่เนื่องจากมีผู้คนจำนวนมากที่ซื้อบัตรไม่ทัน แฟนๆ จึงไปแสดงความคิดเห็นกับบริษัทเพื่อขอเพิ่มรอบ และ SM ก็ได้เพิ่มรอบคอนเสิร์ตอีกหนึ่งรอบ ในช่วงเวลานี้เองที่บริษัทได้ประกาศชื่อด้อมแฟนคลับอย่างเป็นทางการว่า Me You ซึ่งมีความหมายว่า Me and You ในเดือนกุมภาพันธ์ F(x) ได้จัดทัวร์คอนเสิร์ตในญี่ปุ่นที่โตเกียว ฟุกุโอกะ โอซาก้า และนาโกย่า โดยใช้เวลาทัวร์เกือบ 8 วัน แต่ในขณะที่พวกเธอกำลังโด่งดัง SM กลับเหมือนจะเก็บพวกเธอเข้ากรุ โดยไม่สนใจพวกเธออีกเลย ในช่วงเวลา 4 ปีนี้ พวกเธอแทบไม่มีข่าวสารใดๆ ซึ่งดูเหมือนกับต้องพักงานไป2ครั้งเหมือนการเกณฑ์ทหาร วันที่ 1 กันยายน ปี 2019 แอมเบอร์ประกาศผ่านอินสตาแกรมของเธอว่า สัญญากับ SM ได้หมดอายุและจะไม่ต่อสัญญา วันที่ 5 กันยายน วิกตอเรียก็ประกาศผ่านเวยป๋อและอินสตาแกรมส่วนตัวว่า สัญญากับ SM หมดอายุแล้ว และจะไม่ต่อสัญญาเช่นกัน หลังจากนั้น SM ได้ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการว่า สัญญาของวิกตอเรีย แอมเบอร์ และลูน่าได้หมดอายุแล้ว และพวกเธอจะไม่ต่อสัญญา ส่วนคริสตัลที่สัญญายังไม่หมด จะยังคงดำเนินกิจกรรมในฐานะนักแสดงต่อไป ที่น่าสนใจคือ แถลงการณ์ครั้งนี้ไม่ได้ระบุว่าจะยุบวง ก่อนที่แอมเบอร์และวิกตอเรียจะประกาศว่าไม่ต่อสัญญา จริงๆ แล้วมีข่าวว่า F(x) จะเข้าร่วมงาน SM Town ซึ่งทำให้แฟนๆ ตื่นเต้นและมีความหวังมาก เพราะพวกเขารอคอยการกลับมาของพวกเธอตั้งแต่ปี 2016 แต่สุดท้ายมีเพียงแอมเบอร์ ลูน่า และคริสตัลเท่านั้นที่มาปรากฏตัว คำถามที่ว่าทำไม F(x) ถึงถูกแช่แข็ง ตอนนั้นมีแฟนๆ วิเคราะห์ว่ามันเกี่ยวข้องกับการที่เจสสิก้าออกจากวง Girls' Generation และสมาชิกจีน 3 คนของ EXO ต้องการยกเลิกสัญญา หลังจากที่เจสสิก้าออกจากวง อัลบั้มที่สองพี่น้องทำร่วมกันก็ไม่ได้ออก และรายการวาไรตี้ที่พวกเธอถ่ายทำด้วยกันก็ไม่ได้ถ่ายทำต่อในซีซั่น 2 นอกจากนี้ยังมีเรื่องของสมาชิกจีนของ EXO ได้แก่ คริส เทา และลู่หาน ที่ต้องการยกเลิกสัญญา ทำให้ตอนนั้นราคาหุ้นของ SM ได้ตกฮวบลง ในสถานการณ์เช่นนี้ มองในแง่ผลประโยชน์ คือการที่ต้องยอมสละ F(x) ก่อน คุณอาจจะบอกว่า F(x) นั้นโด่งดัง แต่เมื่อเทียบกับ Super Junior Girls' Generation และ SHINee ก็ยังถือว่าห่างไกลอยู่มาก ดังนั้น F(x) จึงกลายเป็นเหยื่อของเหตุการณ์นี้ เพื่อกลบข่าวร้ายเหล่านี้ SM จึงทำสิ่งที่คาดไม่ถึง ซึ่งก็คือ เปิดตัวเกิร์ลกรุ๊ปใหม่ Red Velvet อย่างน่าแปลกใจ โดยอัลบั้มเปิดตัวของพวกเธอขายดีมาก และทำผลงานได้ดีกว่าอัลบั้ม Pink Tape ของ F(x) ที่ดีที่สุดซะอีก สำหรับ SM แล้ว F(x) เปรียบเสมือนวงทดลอง พวกเขาต้องการเปิดตัววงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีแนวเพลงแตกต่างออกไป ไม่ใช่เคป๊อปกระแสหลัก แต่ก็มีความกังวล จึงเปิดตัวเป็นวงทดลองดูก่อน แต่มีคนกล่าวว่า เพราะแนวนี้ล้ำหน้าเกินไป ทำให้คนที่ชอบก็จะชอบมาก ส่วนคนที่ไม่ชอบก็จะไม่ชอบเลย ไม่มีความรู้สึกตรงกลาง จึงทำให้พวกเธอจับกลุ่มแฟนคลับที่จงรักภักดีได้เท่านั้น โอกาสที่จะดึงดูดแฟนใหม่ๆ หรือผู้คนทั่วไปให้กลายมาเป็นแฟนคลับ จึงค่อนข้างยาก ถ้าจะพูดถึง F(x) ว่าไม่ได้รับการดูแล และได้รับการจัดสรรทรัพยากรที่ไม่เท่าเทียม ก็ต้องเริ่มจากจุดแรกๆที่เห็นได้ชัด เช่นการที่ F(x) ต้องรอถึงปีที่ 7 กว่าจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเอง ในขณะที่ EXO ที่เปิดตัวเพียง 2 ปีในปี 2014 ก็ได้จัดคอนเสิร์ตเดี่ยวแล้ว แน่นอนว่าเราไม่ได้จะบอกว่า EXO ไม่ดี แต่นี่คือเรื่องของบริษัทเดียวกัน ซึ่งมันดูไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่ และอีกเรื่องก็คือ ชื่อด้อมแฟนคลับของพวกเธอ เพิ่งจะถูกประกาศในคอนเสิร์ตสุดท้าย แนวคิดของ SM นั้นค่อนข้างเข้าใจได้ยาก ในเมื่อไม่ได้ตั้งใจจะดูแลต่อ ทำไมต้องตั้งชื่อด้อมแฟนคลับขึ้นมา แฟนคลับพยายามติดต่อบริษัทเพื่อขอทำโปรเจกต์สนับสนุนให้กับ F(x) ตอนแรกบริษัทตอบกลับมาว่ามีบางอย่างไม่ผ่านเกณฑ์ ให้แฟนคลับแก้ไข แล้วแฟนคลับก็ส่งกลับไปอีก แต่บริษัทก็ไม่ตอบกลับมาอีกเลย แฟนคลับพยายามเปลี่ยนแปลงแก้ไข และติดต่อบริษัทอยู่เรื่อยๆ เพื่อขอทำโปรเจกต์สนับสนุนให้ F(x) แต่ก่อนคอนเสิร์ตจะเริ่มเพียงไม่กี่วัน บริษัทกลับตอบกลับมาว่า เนื่องจากปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้ และเหตุผลของบริษัท โปรเจกต์สนับสนุนจึงไม่สามารถอนุมัติได้ สุดท้ายจึงทำให้การฉลองครบรอบ 10 ปีของพวกเธอ ไม่มีการสนับสนุนจากแฟนคลับเลย แอมเบอร์เคยโพสต์ใน Instagram เกี่ยวกับสถานการณ์การได้รับทรัพยากรจาก SM ว่า บริษัทมักจะบอกว่าเราไม่มีเวลาช่วยคุณ ทุกปีมีหลายสัปดาห์ที่ต้องอยู่บ้านเพราะไม่มีงานทำ ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา ฉันเขียนเพลง ทำอัลบั้ม ถ่าย MV ทำทีมงานสร้างสรรค์ และวางแผนการตลาด แต่ทุกครั้งที่ถามก็จะได้รับคำตอบเดิมๆ ว่าฉันยังไม่พร้อมเต็มที่ แล้วฉันต้องทำอะไรอีกล่ะ แฟนๆ อดทนได้ แต่ฉันไม่สามารถรอได้อีกต่อไป ฉันเหนื่อยทั้งกายและใจจากการให้ความหวังแฟนๆ อย่างไรก็ตาม สมาชิกทั้งหมดก็ออกจาก SM แต่ก็ไม่ได้ประกาศยุบวง พวกเธอยังคงรักและภักดีต่อวงของตัวเอง ในวันที่ 5 กันยายน ปี 2023 ซึ่งเป็นวันครบรอบ 14 ปีของการเดบิวต์ของ F(x) วิกตอเรียได้เต้นเพลง Hot Summer แอมเบอร์ก็โพสต์รูป 5 คนใน Instagram ทุกปีในวันครบรอบ คริสตัลก็ได้พูดถึงในการถ่ายแบบว่า เธอคิดถึงช่วงเวลาที่ทั้ง 5 คนอยู่ด้วยกัน ส่วนลูน่าก็มักจะพูดถึง F(x) อยู่เรื่อยๆ มันชัดเจนว่าแต่ละคนยังคงรักวงของตัวเองจริงๆ พวกเธอไม่เคยบอกว่าไม่อยากอยู่ในวงนี้ จากที่กล่าวมา ฉันคิดว่าแนวคิดของวง F(x) นั้น ทั้งในด้านดนตรีและอัลบั้ม ถือว่าดีมากและล้ำสมัยในยุคนั้น แต่เพราะในช่วงเวลานั้นยังไม่ตรงกับกระแสหลักทำให้ไม่ค่อยได้รับความนิยมในวงกว้างมากนัก และสำหรับบริษัทใหญ่ หากมีการขาดทุนอย่างต่อเนื่อง พวกเขาย่อมต้องยุติกิจกรรมเพื่อป้องกันการขาดทุน แต่ก็เป็นเพราะที่บริษัทไม่ยืนหยัดอย่างแท้จริงสำหรับ SM และตลาดในเวลานั้น F(x) ถือว่าล้ำหน้าเกินไป วิกตอเรียในฐานะหัวหน้าวง F(x) ได้รับความนิยมพอสมควรในเกาหลีใต้ แต่หลังจากนั้นเธอได้ย้ายจุดศูนย์กลางการทำงานไปที่ประเทศจีน โดยมีส่วนร่วมในภาพยนตร์และรายการวาไรตี้หลายรายการ เธอแสดงในละครและภาพยนตร์หลายเรื่อง เช่น Find Yourself และ Moonshine and Valentine โดยได้รับการขนานนามว่าเป็นเทพธิดานกอินทรีทองคำ ปัจจุบัน วิกตอเรียได้ก่อตั้งสตูดิโอส่วนตัวในจีน และมุ่งเน้นการพัฒนาอาชีพการแสดงในประเทศจีนเป็นหลัก คริสตัลในฐานะสมาชิกของวง F(x) เธอได้มีส่วนร่วมในรายการวาไรตี้บ้างเป็นครั้งคราว หลังจากที่เจสสิก้า พี่สาวของเธอออกจากวง Girls' Generation กิจกรรมของ F(x) ก็ลดลง และในช่วงที่ผลงานละครของเธอมีไม่มากนัก คริสตัลมีช่วงเวลาที่ดูแลรูปร่างไม่ค่อยดี มีภาพต่างๆ ถูกเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ต และมีเสียงวิจารณ์มากมายสำหรับไอดอลและนักแสดงหญิงที่อายุเพียง 22 ปี ที่อาชีพการงานกำลังจะหายไป การรอคอยโดยไม่มีงานนั้นเป็นความกดดันที่สูงที่สุด ต่อมาเมื่ออาชีพของเธอเริ่มดีขึ้น สภาพของคริสตัลก็กลับมาดีขึ้นตามไปด้วย เธอได้แสดงในละครหลายเรื่อง เช่น Player Search Police University และ Crazy Love Amber ในฐานะชาวอเมริกันเชื้อสายจีน รับหน้าที่เป็นแรปเปอร์ในวง F(x) หลังจากที่สัญญากับ SM หมดอายุในวันที่ 1 กันยายน ปี 2019 เธอได้เซ็นสัญญากับบริษัทในสหรัฐอเมริกา และมุ่งเน้นการพัฒนางานดนตรีในสหรัฐ แอมเบอร์ได้ปล่อยอัลบั้มภาษาอังกฤษของตัวเองออกมา 2 อัลบั้ม แสดงให้เห็นถึงแนวเพลงที่หลากหลายของเธอ ลูน่ารับหน้าที่เป็นนักร้องหลักในวง F(x) หลังจากที่สัญญากับ SM หมดอายุในเดือนกันยายน ปี 2019 เธอได้เลือกออกจากบริษัท และมุ่งเน้นการพัฒนาอาชีพดนตรีในเกาหลีใต้ ลูน่าได้ปล่อยอัลบั้มเดี่ยว และมินิอัลบั้มที่ 2 ของตัวเอง และยังมีส่วนร่วมในวงการละครเวทีด้วย เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม ปี 2019 ซอลลี่ถูกพบว่าเสียชีวิตในบ้านของเธอที่ซองนัม จังหวัดคยองกี ในวัยเพียง 25 ปี แม้ว่าซอลลี่จะจากเราไปแล้ว แต่เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของเธอยังคงอยู่ในใจของพวกเรา และขอให้เธอได้พักผ่อนอย่างสงบ จากที่เคยเป็นกลุ่มที่เป็นหนึ่งเดียวกัน กลับต้องแยกย้ายกันไปทำให้เรารู้สึกเสียดายที่สิ่งต่างๆเปลี่ยนไป แม้ว่าแฟนๆจะยังคงรัก F(x) อยู่ภายในใจ แต่ความจริงช่างโหดร้าย วงที่เคยเป็นที่นิยมนี้ไม่สมบูรณ์อีกต่อไป แต่ไม่ได้หมายความว่าประวัติศาสตร์ของพวกเธอจะถูกลืม F(x) เคยสร้างความทรงจำและผลงานที่ดีไว้ ซึ่งจะยังคงอยู่ในใจของแฟนๆตลอดไป ในขณะเดียวกัน เราก็สามารถคาดหวังได้ว่า ในอนาคตจะมีวงเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีที่ยอดเยี่ยมยิ่งขึ้นปรากฏขึ้นมา นำเสนอเพลงและการแสดงที่น่าตื่นเต้นให้เราชมอีกครั้ง และเรื่องราวในวันนี้ก็จบลงตรงนี้ และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ